วาเลนไทน์นี้มีอะไรให้แฟนกันและยังครับ สวัสดีครับ อิ๊กคิวพ่อค้าเพชรนะครับ จากร้าน ilovegems นะครับ วาเลนไทน์เหลืออีกไม่ถึง 2 สัปดาห์แล้วนะ เตรียมของขวัญกันแล้วหรือยัง เวลามีเพื่อนมาถามว่า เฮ้ย จะซื้อของขวัญวาเลนไทน์ให้แฟน ซื้ออะไรเดียจิวเวลรี่เนี่ย มีตั้งแบบแหวนต่างหูสร้อยข้อมือสร้อยคอ จี้ มีตั้งเยอะ วันนี้มีข้อแนะนำมาแบบรวบรัดเร่งด่วน และฉับไวให้กับคุณหนุ่มๆกันนะครับ มาดูกันเลยดีกว่าว่ามีอะไรน่าสนใจกันบ้างในคลิปนี้นะครับ อันดับหนึ่งนะครับ ใครๆก็คงนึกถึงเรื่องของแหวนนะครับ แหวนเนี่ยก็ต้องบอกว่ามีแบบแฟชั่นหลาย ๆ แบบมากมายเลยทีเดียว ใครๆก็อาจจะชอบนะครับ อันนี้เนี่ยข้อควรระวังนิดนึง ถ้าคุณยังเป็นแฟนกันอยู่ และยังไม่ได้คิดว่าจะขอเป็นแฟนแต่งงานเนี่ย ถ้าไม่ใช่แหวนคู่ก็อย่าเพิ่งซื้อแหวนนะครับ คุณแฟนหลาย ๆ คนก็จะเข้าใจว่า เฮ้ย จะมาขอฉันแต่งงานหรือเปล่า ถ้ายังไม่ได้ขอแต่งงาน อย่าเพิ่งซื้อแหวนนะครับ ยกเว้นแหวนคู่ซื้อได้นะ โอเค อันดับ2ครับ เรามามองกันถึงเรื่องของจี้เพชรดีกว่า จี้เพชรเนี่ยก็เป็นแบบอะไรที่เปลี่ยนกันได้ง่ายๆ เปลี่ยนได้หลากหลายสไตล์นะครับ มีทั้งแบบอันใหญ่ก็ได้ อันเล็กก็ได้ แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเลย แต่อันนี้เนี่ยข้อคำนึงนิดนึงให้ระวังด้วยนะว่าเขาใส่เป็นจี้พระหรือเปล่า เพราะว่าถ้าเกิดว่าเขาใส่จี้พระก็คือจบเลยนะ เขาไม่ใส่จี้เพชรแน่นอน อันดับ3นะครับที่จะแนะนำเลยนะครับก็คือต่างหูเพชรครับ เป็นเพราะว่าอะไรรู้ป่ะ เป็นเพราะว่าต่างหูเพชรเนี่ยมันเป็นสิ่งที่สาวๆหลายคนชอบเปลี่ยนกันบ่อยๆ คือเขามีมากกว่า1คู่นะ เขาไม่ได้ใส่กันแค่คู่เดียว บางคนวันนี้ก็ใส่คู่นี้ บางวันก็ใส่อีกคู่นึง อันนี้เนี่ยก็สามารถเปลี่ยนได้เรื่อยๆ และก็ต้องบอกว่าต่างหูเนี่ยมีหลายงบประมาณ 10,000ก็มี 20,000 ก็มี 30,000 ก็มี 40,000 50,000 ก็มี มีทุกงบ เพราะฉะนั้นชอบแบบไหนสามารถมาจัดหาเลือกได้เลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งต่างหูเนี่ยไม่ต้องคำนึงถึง ring size นะครับ ก็คือซื้อไปยังไงก็ใส่ได้แน่นอน อันดับ4อันดับสุดท้ายนะครับ นั่นก็คือสร้อยข้อมือครับ สร้อยข้อมือหลายๆคนเนี่ยเขาก็มีแฟชั่นสร้อยข้อมือกันนะครับ บางคนชอบแบบนี้ บางคนชอบแบบนี้ มีแบบต่างๆให้เลือกมากมายนะครับ อันนี้ก็ต้องแล้วแต่ความชอบนะครับ แต่สำคัญอย่างเดียวนะครับ ก็คือว่าอย่าเลือกให้ซ้ำกับที่ที่แฟนมีแล้วนะครับ อันนี้เรื่องใหญ่เลยนะครับ โอเคครับ ขอให้มีของขวัญสักชิ้นหนึ่งในวาเลนไทน์นี้ รับรองคุณแฟนรักแน่ๆเลย แล้วก็ถ้าเกิดใครยังไม่มีติดต่ออีกได้ด่วนเลยนะครับ 2 สัปดาห์นะครับ เหลือเวลาอีกไม่เยอะแล้วนะครับ ติดตามรับชมกับอีกได้ทุกช่องทางเหมือนเดิมนะครับ ทั้ง YouTube Channel และทาง Facebook นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับอีกทั้งใน YouTube Channel แล้วก็ทาง Facebook เหมือนเดิมนะครับ กดกระดิ่งด้วยนะ อย่าลืมนะ โอเค แล้วก็เจอกันใหม่ EP หน้ากับ อิ๊กคิวพ่อค้าเพชรคนนี้นะครับ สวัสดีครับ